สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน มื้อนี้สาวนุ่นมีเมนูแซ่บๆ มาอีกแล้วจ้า ตำข้าวปุ้น ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้นค่ะ แล้วก็แคบหมูกรอบๆ กรอบแค่ไหนเด้อ สาวนุ่นลองกินมา กรอบดี แต่มีผักสดๆ กะละมังนึง <laughs> มาต่อนะคะ พากินแซ่บอีกเช่นเคยนะคะ มื้อเช้าแบบ <laughs> กินนำกันเด้อค่ะ แซ่บคือเก่าค่ะ ไม่หยังหลาย เดี๋ยวนี้กินแต่ข้าวปุ้นนี่แหละ แซ่บแฮง กินอย่างมื้อละสามเวลาเลย ผักก็หลายหลาย ส่วนนี้ผักมันเป็นหนาดอันนี้เนาะค่ะเนาะ ผักเพิ่นออกมาหลายฮะ ครับหมู หลายเลยค่ะ มาเด้อ ใครจะกิน บักหลายจังซี่ล่ะเพิ่น ไหนน้อสิเบิด กินผู้เดียว มีไผไม่กินนำเลยนี่ บักเม็ดคือกัน ก็กรอบๆ เส้นข้าวปุ้นงามแฮง เอาสลัด ตัวหน่อยๆ มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากกินนำกัน เอามา มา มานั่งมองเงินเบ้อ เข้ากล้อง มาแล้วนะ ไม่อยากเข้ากล้อง นี่มานั่งข้างๆ บ่มีกล้องเลย ผักหลายฮะ เต็มกะละมัง เนื้อเสื้อบอลฉันต้องกินเบิด <laughs> นี่คนเราถ้ามันเป็นแมงบง แมงบงใหญ่ กินผักเก่งแฮะ แคบหมูหลายเนาะ เครื่องเดียวเขาบ่ดี เอาถ้าผู้มันกินได้หลายเนาะ ม่วนๆ ไป เพิ่นกินได้หลายอย่างนะ มันเป็นนักกิน มันจะกินบ่เลือก สาวนุ่นหั่นกินบ่ได้สุดทุกอย่าง แซ่บ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกยอดไลค์ ยอดแชร์ ยอดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจกันค่ะ ช่องน้อยๆ ค่ะ คลิปเรียว บ่มีตัดต่อ อาจจะตัดบางภาพที่มันบ่เหมาะสมออกไปหน่อยนึง แต่หั้นบ่ได้ตัดต่อเนี่ย ถ่ายแต่กล้องมือถือค่ะ ภาพมันก็จะมึบมับมึบมับอยู่ มันปรับแสงให้ บางเทื่อตอนถ่ายคลิปลำ กล้องไปอยู่ข้างลำโพงก็สิสั่นไหวอยู่ บ่เห็น <laughs> เหมือนรสเผ็ดเนาะ หน่อยหนึ่ง ผักงามๆ เลยค่ะ ผักแก้วกับผักกอด ผักสลัดกับผักกอด กินผู้เดียวอีกแล้ว บ่มีไผมากินเป็นหมู่เลย เออ น้องสาวมันก็บ่มา ไม่อยากเข้าคลิป <laughs> บ่มาก็กินผู้เดียวนี่แหละ ข้าวยังเหมือนบ่หลายแล้ว กินแล้วสิเบิด ผักกะบักหลายมัน ผักกะกะละมังหนึ่ง กินจั่งใดสิเบิด ได้เบิดค่ะ บ่ต้องห่วง แมงบ้งใหญ่สิกินเอง แมงบ้งกินผักค่ะ มักกินผักเด้อค่ะ กินได้เกือบทุกชนิด บ่ว่าจะขม จะส้ม จะเปรี้ยว จะหวานก็กิน แต่กินแน่ๆ พวกเนื้อพวกหยังซี้กินบ่ได้ อ่อนไปไสเนาะ อ่อนเบิดหั่นล่ะ บ่ได้อ่อนเบิด ใบบางอย่าง ว้าว เส้นงามแฮงค่ะ เส้นข้าวปุ้นมันสิงามแฮงเด้อ ใส่กล้องหน้าค่ะ คุณภาพอาจจะบ่ดีเท่ากล้องหลัง ค่ะ มันก็สิปรับให้ มันบ่งง่ายกินผักเก่งค่ะ มาเด้อ ไผสิมา แซ่บขนาด อย่าลืมนะคะ ติชมได้เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวนุชแหน่ อาจจะช่องยังเฮ็ดหยังบ่ทันได้เก่งนะคะ ก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆ นะคะ แต่คลิปน่ะเฮ็ดคลิปเรียวอีหลีล่ะค่ะ คือถ่ายสดแล้วก็คลิปอัดลงเลย เพราะว่าบ่ได้ว่าอิหยัง บ่ค่อยมีเทคนิคเรื่องบ่ได้ศึกษาล่ะ บ่ได้ศึกษาการเฮ็ดตัดต่อนะคะ ก็อยากให้เห็นจริงๆ นี่ล่ะ บ่ต้องตัดต่อหลายนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจสาวนุชแหน่เด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้แหน่นะคะ คนมักซาวสาวขาเลาะค่ะ กินไปเลาะไปนะคะ มีหม่องเลาะก็สิพาไปเลาะ มีแนวแซ่บก็สิมากินมาฝากนะคะ เดี๋ยวสิจัดการจานให้เบิดนะคะ เบิดคักๆ นะคะ ผักก็เบิดคักๆ นะคะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นำนะคะ ติชมได้ค่ะ ยอมรับคำติชมนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ สวัสดีค่ะ